ค่อยๆค่อยๆจับสองมือ
มาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
ไหน
เนี่ย
อ่าลากมาแล้วโอเคช้ำได้ค่อยๆนะค่อยๆนะ เอาอีกสุ่มสุ่มสุ่มอีกหนอนนึงอันนี้หน่ออันนี้หน่อขึ้นแล้วนี่ มายัง
อืม มาแล้วแข็งอย่างเงี้ย
ค่อยๆค่อยๆ แข็งแบบไหน มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแต่มา
โอเค ค่อยๆนะค่อยๆนะเดี๋ยวหัก มันจะห่อไปพร้อมเวลาปลูกเลย อันนี้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ดูดิไอ้ตัวตัวตัวที่ใบไม่สวยนี่ ค่อยๆ โอเคมาแล้ว ลากมาหมดนะครับผม แนะนำสำหรับพี่ๆเพื่อนเนาะที่ว่า หนุ่มเกษตรเข้าไปดูในกลุ่มในกลุ่มที่ว่าเลี้ยง adansonii นะครับผมเลี้ยงพลูฉลุเนาะ พลูฉลุด่างนะครับซึ่งซื้อมาแพงๆนะครับที่ว่าใบ ฮาร์ปหรือว่าใบ แบบขาวครึ่งใบนะครับผม แล้วทีนี้เอาไปปลูกแล้วนะครับผม ต้น ตายหรือใบเหี่ยวเฉา ใบเปื่อย นะครับผม หนุ่มเกษตรทำประมาณนี้เนาะนะครับ พอตัดนะครับหนุ่มเกษตรตัดตัดตัดชำนะครับผมทีละข้อเลยนะครับไม่ว่าไม้จะแพงขนาดไหนเนาะ ทางสวนหนุ่มเกษตรนั้นนะครับ จะตัดชำทีละข้อแล้วก็เราได้เราได้มาจากสวน สวนของเพื่อนเฒ่าแก่เนาะ เพื่อนเฒ่าแก่รับมานะครับผม ก็สภาพประมาณนี้ หนุ่มเกษตรก็มา ตัดชำทีละข้อทีละข้อเนาะเดี๋ยวจะให้น้องแหม่มดูว่าทีละข้อจริงไหมเห็นไหมครับหนุ่มเกษตรตัดแค่แค่นี้เองเห็นไหม เห็นรากไหมครับผม นี่ก็คือตัดชำทีละข้อเลย เนี่ยรากมาแล้วนะครับ เราสามารถปลูกลงดินได้แล้วนะครับผมก็คือเรา วิธีวิธีการเนาะสำหรับวิธีวิธีการเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่ๆเพื่อนที่ว่าห่อสเฟกนมอสแล้วทำให้เปื่อยต้นเปื่อยต้นเน่า ก็ หนุ่มเกษตรทำมานะครับผมน้อยนักนะครับสำหรับข้อที่ว่าไม่แข็งแรงจริงข้อที่อ่อนแอจริงๆหรือติดเชื้อมานะครับ สภาพที่ ล่อแร่เลยนะครับผมสภาพที่ ที่ไม่ไหวแล้วนะครับแล้วเอามาห่อ เอออย่างนั้นถึงจะ เปื่อยหรือเน่าได้นะแต่ถ้าสภาพที่ว่าตัดสดตัดสดแล้วสภาพดีๆสภาพที่ขนาดแบบนี้นะครับผมอันนี้นำมา แบบสภาพแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรให้ดูอันนี้อันนี้เอาเอา
ดูแล้วดูแล้ว
เอาดูแล้วเนาะ อันนี้เอาโชว์ เบาๆนะ รากมัน โอเคมาแล้ว เห็นไหมขาวๆนี่ เออ เนี่ยแบบนี้นะครับผมพอเวลาเรานำมาปลูกเนาะ เราเอาสเฟกนมอสนะครับผมเอา ห่อเวลาปลูกเนี่ยเอาห่อลงไปด้วยเนาะให้เขาได้ติดติดติดกับรากไปด้วยนะครับผม เพื่ออะไรเพื่อต้นไม้เราจะไม่ช็อกจะไม่ รากเรานะครับผมเพราะว่าเขาติดอยู่กับสเฟกนมอสอยู่แล้วนะครับผมอันไหนที่ไม่มีรากเราก็เอาไปอบอีก เนี่ยเดี๋ยวรอเวลาอีกแป๊บนึง เอาไปอบอีกแป๊บนึง อันไหนที่ว่า รากติดกับสเฟกนมอสนะครับผมเอาให้ ไปด้วยกันเลยนะครับเวลาเราย้ายปลูกลงกระถางเนาะนะครับเนี่ยสมมติว่าเรามีอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แบ่งออกให้มันบางอู้อันนี้เต็มเทียมที่เต็มพิกัดเลย อืมอันนี้เต็มพิกัดเลย ตัวนี้สวย ตัวนี้เป็นชุดเลยนะครับผมสามใบ แล้วส่วนดินปลูกเนาะหนุ่มเกษตรก็จะอุ๊ยอะไรบ้งเออขึ้นก่อน ส่วนดินปลูกนะครับผม เฮ้ยอันนี้ล่ะทำไมมันใบเล็กจังทำไมมันมาได้ไงนี่ เออเห็นไหมชำนิดเดียวห่อนิดเดียวนะครับ เนี่ยอัปเดตฝากพี่ๆเพื่อนนะครับได้ดูกัน การห่อด้วยสเฟกนมอสนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เนี่ยหนุ่มเกษตรพอตัดชำนะครับทีละข้อแล้วก็จะเอาไว้ในห้องอบประมาณนี้ นะครับห้องอบ อบไว้
อืม
อันนี้สวยไหมอันนี้ลองดูดิรากเต็มที่ยัง จะได้เปลี่ยนลงกระถางเลย อันนี้อันนี้น่าจะมาเหมือนกัน ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่เก้าใช่ไหม วันที่เก้า เลยมากี่วันแล้วนี่มาแล้ว
นี่ไงมานิดนึงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวจะห่อใส่แล้วปลูกเลย แล้ว ดินปลูกแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวจะพาดูดินปลูกตั้งแต่วันที่เก้ากี่วันแล้วลูก วันที่เก้า กี่วันแล้ว
นี่วันที่เท่าไหร่ยี่ นี่ยี่สิบสองประมาณสิบสิบสิบสามวัน
อืม
สามวัน
สิบกว่าวันเองนะครับผม ห่อด้วยสแฟกนมอสแล้วก็เล่นทีละข้อเลยเนาะ เนี่ยหนุ่มเกษตร ถึงมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันนะครับไม่มีต้นเสียหายเนาะ ก็คือสภาพดีหมดเลย นะครับเพียงแต่รอวันเวลาอย่างเดียวนะครับรอให้เขาเติบเจริญเติบโตอย่างเดียวหลอดใหม่หนอใหม่กำลังแตก นี่หลอดใหม่กำลังจะ กำลังจะขึ้นนะครับผม ส่วนดินปลูกพิเศษพิเศษหน่อยเนาะนะครับจะให้โปร่งนะครับโปร่งแล้วก็ เสริมใยอาหารเสริมแร่ธาตุไปเนาะนะครับแล้วแต่สูตร ใครเนาะ สูตรใครก็สูตรใครสินะครับผมหนุ่มเกษตรก็ใช้สูตรหนุ่มเกษตรเอง นะครับบอกเบื้องต้นเลยนะครับหินภูเขาไฟ นะครับจะมีก้อนหินเม็ดเล็กเม็ดน้อยนะครับผม แล้วก็เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์ก็ peat moss แล้วก็ดินร่วนซุยผสมนิดนึง นะครับ แล้วก็มะพร้าวสับ นะครับมะพร้าวสับด้วย หนุ่มเกษตรก็จะทำประมาณนี้เนาะทำให้ดินโปร่งนะครับผม ถ้าดินโปร่งแล้วเนี่ยพอเวลา อากาศที่เกาหลีเนาะพวกก็บรรยากาศตอนนี้มันหนาวเย็นมากเนาะ เราต้องทำให้ดินโปร่งเข้าไว้นะครับผมหนึ่งละพอเวลารดน้ำ บางทีถ้าดินมันดินมันแน่นเกินไปนะนะครับผม ก็น้ำ ดินดินในกระถางมันไม่แห้งนะครับผม น้ำก็จะขังความแฉะ ความแฉะก็จะขังอยู่อยู่อยู่แบบนั้นนะครับผมก็จะทำให้พวกราก นะครับผม เกิดเน่าได้ ลามไปถึงใบ ใบทำไมถึงไหม้ขอบใบทำไมถึงไหม้ นะครับเราต้องเช็คที่ดินดินนี่เป็นหัวใจหลักของการปลูกต้นไม้นะครับผม ดินเนี่ยสำคัญที่สุด ดินแสง นะครับการเลี้ยงดู ในสถานที่ นะครับผมการดูแลต้นไม้ ไม้แต่ละชนิดแต่ละอย่างนะครับผมก็ชอบไม่เหมือนกันอีกต่างหากนะครับบาง พืชบางชนิดต้นไม้บางชนิดก็ชอบร่มอยู่ในร่มลำไรก็ได้อยู่ในแสงแดด ที่ แรงก็ได้หรือบางชนิด อยู่ในอากาศ เอ่อ อยู่ในเจอเจอแดดนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เราก็ต้องศึกษานะครับไม้ชนิดนั้นๆเนาะ นี่มาสำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็มาให้ดูดินแล้วกันดินปลูกของอาซัน เอ่อ adansonii นะครับเออผู้ฉลุของเรา ผสมเองนะครับผมที่จริงมีเครื่องนะครับแต่หนุ่มเกษตรไม่ได้ใช้เครื่อง เอาใช้มือเลยทำอะไรทำด้วยใจนะครับผม ถ้าทำด้วยใจแล้วนะ นะครับรับรองว่า ไม้เราออกมาสวยแน่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ทำให้โปร่งเข้าไว้เนาะ นะครับเพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยเนาะที่ไทยก็หน้าฝนนะครับฤดูฝน ก็ทำให้น้ำ นะครับแฉะมากจนเกินไปนะครับก็จะทำให้ใบไหม้หรือรากเน่าได้ นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันทั้งวัน กระถางมาจากเ เวียดนามนะครับพวกกระถาง ที่ว่าสำหรับขายให้ลูกค้าเนาะได้ปลูกต้นไม้แล้วก็ซื้อกระถางเราไปด้วยนะครับวันนี้ก็ งานหลายอย่างหลายชนิดเหลือเกินนะครับกว่าจะมาได้มาปลูกนะครับ หนุ่มเสร็จก็มาเช็คเลยแล้วนะครับพลูฉลุด่างตั้งแต่วันที่เก้าเนาะ เราตัดเราตัดแล้วก็มาห่อด้วยสเปกมอสแล้วมาอบไว้นะครับผมตอนนี้รากมาดีนะครับพร้อมที่จะ ปลูกลงกระถางแล้วนะครับคัดเป็นบางส่วน แต่บางส่วนที่รากยังไม่พร้อมที่จะเอามาปลูกเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับผมเอาไว้ในห้องอบก่อน รอให้รากเขาได้ สมบูรณ์สักนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะไปรับสารอาหารนะครับจากเนื้อดินปลูกเรา โอเคไปดูกันครับผม เนี่ยหนุ่มเกษตรก็จะเอาสเฟกนมอสนะครับผม ใส่ติดไปด้วยเนาะไม่ต้องข่มแรงนะเดี๋ยวรากฝอยมันหัก เบาๆไม่ต้องข่มไม่ต้องข่มเองเจาะรูแล้วก็ยัดเข้าไปเลย ดูดินนะครับดูดินหนุ่มเกษตร หน้าตาดินก็จะประมาณนี้นะครับผม ทำให้โปร่งนะครับ ได้มาแล้ว ก็ได้หลายต้นเนาะ ส่วนต้นที่รากมันนิดเดียวนะครับรากมันยังออกไม่มากหนุ่มเกษตรก็ยังเก็บไว้นะครับยังอบไว้อยู่ แล้วแนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับถ้า ถ้ายังไม่มั่นใจเนาะถ้าเราเอา มาเปลี่ยนใส่กระถางดิน นะครับใส่เนื้อดินปลูกเราที่เราผสมไว้แล้วนะครับผมถ้ายังไม่มั่นใจเอาไว้ใน ในใน ข้างนอกเนาะในบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมถ้ายังไม่มั่นใจ นะครับในอากาศธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็สามารถเอาเข้า อ่า เข้าห้องอบ นะครับสักอาทิตย์นะครับ ก็ได้นะครับผม ถ้ามั่นใจก็เอา ไว้ตามอากาศนะครับธรรมชาติธรรมดาเลยก็ได้นะครับผมแต่หนุ่มเกษตรก็จะเอาไป จะแยกนะครับเป็นสองส่วน จะไว้ในห้องอบส่วนหนึ่งแล้วก็จะเอาไว้ ข้างนอกอีก ส่วนหนึ่งนะครับผมจะลองดูว่าไอ้ตัวไหน มันดีนะครับผมหนุ่มเกษตรก็ว่าเอาไว้ในห้องอบนะครับอยู่ใน อยู่ในห้องอบเรามัน อุณหภูมิจะพอดีนะครับผมช่วยให้เร่งรากไวนะครับให้ฟื้นตัวไว แต่ที่จริงแล้วไม่มีปัญหานะครับผมอันนี้เราพูดกันเผื่อไว้เนาะเผื่อไว้กันไว้นะครับผม กี่ต้นได้ทั้งหมด สองสี่หก แปด สิบเอ็ดสิบสองต้นด้วยกัน วันนี้ก็เปลี่ยนกระถางพวก พลูลงยาแล้วก็นางฟ้าจำแรงนะครับผม เปลี่ยนดินใหม่ดินหมดหมด หมดอายุนะครับดิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระถางมันไม่ค่อยระบายน้ำนะครับก็ต้องเปลี่ยนใส่กระถางที่ว่ามี ก้นหรือว่าตูดมันมีหลายรูเนาะนะครับรูสำหรับระบายน้ำเนี่ยกระถางแบบขาวๆแบบนี้จะดีนะครับเป็นพลาสติก พลาสติกแล้วเนี่ย รูระบายน้ำเนี่ยมันเยอะนะครับผมเนี่ยรูตูดเขา พอเราลดน้ำไปแล้วน้ำก็จะไหลออกสะดวกเนาะนะครับ เพื่อที่จะให้ดินเรา ไม่ให้มันเปียกแฉะมากนะครับผม ให้เก็บแต่ความชื้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงราก นะครับผม เวลาตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผม ก็ อัปเดตให้ดูนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนนะครับก็เห็นอยู่ในคอมเมนต์หรือว่าอยู่ในกลุ่ม นะครับกลุ่ม ต้นไม้ไทยเราเนาะ การ ดูแลแบบไหนนะครับผมก็แบบคร่าวๆแล้วกันที่หนุ่มเกษตรทำนะครับ พอเราตัดขยายนะครับตัดขยายทีละข้อทีละข้อมาแล้วก็มาป้าย ด้วยน้ำยาหรือปูนแดงเราก็ได้นะครับผมแต่หนุ่มเกษตรจะมีตัวน้ำยาตัวนี้ นะครับ ป้าย ทาแผลนะครับป้ายแผลที่เราตัดเนาะ แล้วก็จะ ห่อด้วยสแฟกนมอสไอตัวนี้นะครับผม ไม่งั้นก็ หนุ่มเกษตรจะมีตัวฆ่าเชื้ออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ นะครับถ้าเผื่อสแฟกนมอสเรามีแบบเชื้อราเชื้อเชื้อสกปรกเนาะหนุ่มเกษตรก็ ใส่ กันเชื้อรานิดนึงนะครับผมมันจะมีตัวตัวยาเรา เนี่ย สภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมแค่สิบสองวันเนาะ รากพวกรากพวกอะไรก็ เห็นผลดีนะครับได้ผลไว แล้วอย่างหนึ่งใบใบ นะครับไม่มีใบใบไหนไม่มีข้อไหนที่จะเน่าได้เนาะ อ่าก็คือได้ผลหมดเลยนะครับผม ชำไม้ทุกชนิดหนุ่มเกษตรก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ไม่ใช่จะเป็นฟิโลหรือว่าไม้ชนิดอื่นๆเนาะที่ว่ามีรากอากาศนะครับ ที่มีรากอากาศหรือมีข้อแล้วก็มีข้อมีตามีรากอากาศเนาะ อ่าไม้ทุกชนิดหนุ่มเกษตรก็จะทำประมาณนี้นะครับผมไม่ยากนะครับ แต่แค่เราเรียนรู้นะครับ ชนิดไม้ว่า การดูแลแบบไหนเนาะการขยายพันธุ์แบบไหนเท่านั้นนะครับผมเราอยู่กับเขานะครับเดี๋ยวก็เกิดทักษะแล้วก็รู้เองว่าไม้ชนิดไหนชอบแบบไหนอย่างไรนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ มอนสเตล่านะครับ adansonii นะครับผม พลูฉลุด่าง ในสวนดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับ ก็อัปเดตให้ดูเป็นประจำนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติด นะครับกด subscribe ให้หนุ่มเกษตรได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ น้องแหม่มบ๊ายบายหน่อย นะครับน้องแหม่มเป็นคนปลูกให้เนาะโอเคครับผมสวัสดีครับ